เมื่อเราพลาดที่จะเข้าหาพระองค์ก่อน เราจะลงท้ายด้วยการวิ่งด้วยกำลังของตัวเอง
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 14 เมษายน เลือกเอาส่วนดีและรับเอาผลประโยชน์ อิสยาห์บทที่ 48 ข้อ 17 เราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ผู้สั่งสอนเจ้า เพื่อประโยชน์ของเจ้า ผู้นำเจ้าในทางที่เจ้าควรจะไป
พระเจ้าทรงสอนเราและนำเราเพื่อผลประโยชน์ของเราเอง และพระองค์ต้องการให้เราได้รับประโยชน์ในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพ การเงิน การงาน ชีวิตสมรส และความสัมพันธ์ในครอบครัว พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า เป็นพระเจ้า คือผู้ที่สอนเราเพื่อให้ได้รับประโยชน์ และพระองค์จะนำเราไปในทางที่ควรจะไป พระเจ้าทรงคำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของเรา อยู่ในพระทัยของพระองค์เสมอ ดังนั้นเราก็เพียงแค่นั่งอยู่ที่พระบาทของพระองค์ ฟังถ้อยคำของพระองค์และมีส่วนร่วมในพระองค์สดใหม่ทุกวัน และพระองค์จะทรงกระทำให้ทางของเราจำเริญรุ่งเรือง เรามักถูกรุกเร้าด้วยสิ่งต่างๆที่เราต้องทำอยู่ทุกๆวัน เช่น เราอาจจะต้องส่งลูกไปโรงเรียนบนถนนที่การจราจรแออัด เราอาจจะต้องเข้าประชุมในที่ทำงาน หรืออาจจะต้องทำแผนการเสนอการขาย เช่นเดียวกัน ในคริสตจักรก็มีสิ่งสำคัญมากมายในการรับใช้ เพราะมีคนที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่มากมาย เราอาจจะต้องออกไปประกาศติดตามผล หรือออกไปวางมือรักษาคนเจ็บป่วย แต่คุณทราบไหมว่า สิ่งเหล่านี้จะได้รับการดูแลเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะนั่งอยู่ที่พระบาทของพระเจ้า และฟังถ้อยคำของพระองค์ก่อน อะไรคือสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำเมื่อมารทาบ่นเกี่ยวกับน้องสาวของเธอที่นั่งอยู่ที่พระบาทของพระองค์ และฟังถ้อยคำของพระเจ้า แทนที่จะช่วยเธอทำงานที่จะต้องทำหลายๆอย่าง มารทา มารทาเอ๋ย เธอกระวนกระวายและร้อนใจด้วยหลายสิ่งนัก สิ่งซึ่งต้องการนั้นมีแค่สิ่งเดียว มารีได้เลือกเอาส่วนดีนั้น ใครจะชิงเอาจากเธอไม่ได้ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมลูกาบทที่ 10 ข้อ 41 ถึง 42 แต่ก็ยังมีพวกเราหลายคนที่เหมือนมารทา เรากังวลถึงสิ่งต่างๆมากมาย แล้วก็สาละวนจนไม่มีเวลามานั่งที่พระบาทและฟังถ้อยคำของพระองค์ และชื่นชมยินดีกับการสนทนากับพระเจ้า เมื่อเราพลาดที่จะเข้าหาพระองค์ก่อน เราจะลงท้ายด้วยการวิ่งด้วยกำลังของตัวเอง และวางใจในเนื้อหนังและสติปัญญาของตน ในการทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ และขอบอกคุณได้เลยว่า คุณไม่มีทางที่จะมีแผนการที่ดีไปกว่าแผนการของพระเจ้าได้เลย
เมื่อเรานั่งแทบพระบาทของพระเยซูคริสต์และฟังถ้อยคำของพระองค์เราจะได้รับพระคำและความสัมพันธ์กับพระองค์สดใหม่ทุกวันและพระองค์จะทรงกระทำให้ทางของเราจำเริญรุ่งเรือง
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้าขอให้ลูกเลือกที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าก่อนในทุกวันเพื่อลูกจะไม่เหนื่อยเปล่าขอให้ลูกฉลาดที่จะรับเอาส่วนที่ดีไว้คือการนั่งอยู่ที่พระบาทของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน